นี่ไก่ต่อ ไก่ต่อเหล่าลาดกระทิง นะเพิ่งจับได้ปะเมื่อกี้เนี่ย นะ นี่ลูกไก่นะ ไก่รุ่นหางชัยยังไม่ออก ตั้งใหญ่ๆหูขาวๆตั้งเปิดนี่ แข้งดำ นะเดือยงาเนี่ยเดือยงาคู่ด้วย นะตั้งใหญ่หูขาวนี่ตั้งใหญ่เลยนะ รอหางชัย เนี่ยใครสนใจนะเนี่ยเอาไปเลยแต่ตัวเมียกับตัวผู้เนี่ย ใครสนใจเอาไปเลยคู่นี้ นะไก่ต่อเหล่าลาดกระทิงนี่ไก่รุ่นๆเลยเนี่ย เนี่ยกำลังซ่าเลยนะกำลังซ่าเลยใครสนใจคู่นี้นะ เราคิดให้แค่800 800ได้ตัวเมียด้วยนะ โอเคนะเนี่ยเดี๋ยวจะโพสให้ดูลง YouTube ให้ดู